ค่าไตเพิ่มขึ้นจนตอนนี้ค่าไตไม่เป็นไตแล้วใช่ไหมเจ้าคะ
เออใช่เขาก็กินแล้วเขาก็โอ้ชมหน้าดูว่าดีขึ้นผิดหูผิดตาปกติปวดเอวอยู่ทั้งวันเดินก็โซเซโซเซเข้าห้องน้ำทีหนึ่งกลางคืนหนึ่งสี่ห้าเที่ยวเดี๋ยวนี้เหลือเที่ยวเดียวตั้งแต่ได้ตัวนี้ไปแล้วก็รวดเดียวเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลย
วันนี้นะคะเรามีโอกาสได้มาสัมภาษณ์นะคะพระครูกิติสาครธรรมเจ้าอาวาสวัดบางพลีเลย
เป็นเจ้าคณะตำบลด้วย
เป็นเจ้าคณะตำบล
ที่สั่งงวดนั้นสั่งไว้สิบขวดก็หมดแล้ว
ไม่ทราบว่าพระคุณเจ้าอายุเท่าไหร่คะ
หกสิบเก้านะพี่ชายก็เจ็ดสิบ
หลวงพ่อมีโรคประจำตัวอะไรเจ้าคะ
เรียกว่าไทรอยด์แล้วก็ผ่าไทรอยด์มาแล้วลองตัวนี้ตัวนี้หายขาด
หายขาดเลยเหรอเจ้าคะโอ้โห
หมอบอกว่าเป็นอย่างนี้ของเรามันเพิ่งเริ่มตายเพิ่งเริ่มแรกเดินก็โซเซโซเซปวดเอวอยู่ทั้งวันเออพอกินแล้วค่อยๆหายค่อยๆหายและที่สำคัญเราเคยเข้าห้องน้ำทีหนึ่งกลางคืนหนึ่งสี่ห้าเที่ยวเดี๋ยวนี้เหลือเที่ยวเดียวบางทีเดี๋ยวเที่ยวเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองต้องลุกบ่อยๆตั้งแต่ได้ตัวนี้ไปแล้วก็เที่ยวเดียวตรวจเดียวเลยไปตรวจมาล่าสุดเนี่ยหมดแล้วไม่มีเลย
ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ก็คือจากเป็นไตระยะเริ่มต้นค่าไตเพิ่มขึ้นจนตอนนี้ค่าไตไม่เป็นไตแล้วใช่ไหมเจ้าคะเจ้าคะ
เออใช่แต่ของพี่ชายเขาระดับสามแล้วเคยปวดเอวเคยฉี่บ่อยคืนไม่รู้กี่เที่ยวเขาก็กินแล้วเขาก็โอ้ชมหน้าดูว่าดีขึ้นผิดหูผิดตามันได้ผลไง
ได้ผลใช่ไหมเจ้าคะ
ได้ผลเลยหน้ามือเป็นหลังมือเลย
หน้ามือเป็นหลังมือเลยเหรอเจ้าคะ
เออเขาบอกว่าเคยปวดเคยอะไรเดินเดินแทบไม่ตรงเป็นห่วงเขาอะว่างั้นเนี่ยเรากินด้วยก็เผื่อพี่ชายด้วย
พอได้ฉันแล้วก็หมอก็หนักน้อยลงเกี่ยวกับเรื่องโรคประจำตัวนะ
ก็คือรู้สึกว่าท่านแข็งแรงขึ้นเลย
ใช่ดีขึ้นเนี่ยเห็นทันตาเลย
เห็นทันตาเลยเหรอคะโอ้โหคำนี้ฟังแล้วชื่นใจจังเลยค่ะหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อเจ้าคะไม่ทราบว่าใครเป็นคนพบเจอคุณหมออุบลเจ้าคะ
อ๋อก็เจอในเฟซเออ
ค่ะ โอ้ เจอมาแล้วก็เชื่อมั่นในตัวคุณหมอดื่มไปแล้วสิบขวดแล้วเจ้าค่ะโอ้โหวันนี้สั่งทียกโหลเลยนะเจ้าค่ะ
สิบขวดสั่งเออ เออยกเลย
ค่ะปรากฏว่าดื่มแล้วก็อย่างที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้ทั้งหมดเลยในฐานะที่ตะวันนะคะก็เป็นตัวแทนของคุณหมออุบลก็ต้องกราบขอบพระคุณหลวงพ่อมากที่ไว้วางใจให้คุณหมออุบลได้ดูแลขอบพระคุณมากๆเลยเจ้าค่ะ